สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีนัดกับศูนย์คูโบต้าครับ ตรวจเช็คระยะรอบ 5 เดือนครับ หรือ 400 ชั่วโมงครับ ก็จะมีนี่ครับ น้ำมันเครื่อง แล้วก็ชุดกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็กรองน้ำมันไฮดรอลิกครับ แล้วก็ตรวจเช็คหลายจุดอยู่ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สำหรับรถคันนี้นี่ยังบ่ถึง 400 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าทางศูนย์เขาเอาน้ำมันมาเตรียมไว้ให้ครับ ถ้าครบแล้วก็โทรให้เขามาเปลี่ยนให้ครับ บริการฟรีครับ 5 ปี ดูแลกันยาวๆไปเลยครับ งวดบ่ได้ส่งจักงวดอยู่ มีแต่ของมาให้ ดีครับ เราก็มาทำการตรวจเช็คเลยครับ อันดับแรกก็จะเป็นเช็คระบบไฟต่างๆครับ ไฟแสงสว่างด้านหลังครับ มันขาดเลยให้ช่างเบิ่งให้ครับ
ขาดอีหลี
<laughs> น่าจะช็อตเลยครับ เพราะว่าอันมันกระพริบวิบวับวิบวับอยู่ไหม
ตัว สำรองใส่ให้นะ
ฟิวส์ขาดถูกน้ำครับ น่าจะช็อตครับ แล้วก็ระบบไฮดรอลิก ระบบเลี้ยว ผานหน้าผานหลัง ระหว่างตรวจเช็คก็ฝนตกครับ โอ้ ทางช่างก็ทุ่มเทครับ โอ้ทำงานตั้งใจทำงานครับท่ามกลางสายฝนเลยครับ นี่ครับเราก็จะได้ชุดนี้นะครับ ชุดใหญ่เลยครับ service ชุดใหญ่ทั้งน้ำมันเครื่องทั้งน้ำมันไฮดรอลิกเลยครับ ดูแลกันไปยาวๆครับ รถห้างก็สิได้บ่มีเงินจ่ายค่างวด ทางจากเกษตรยนต์หนองบัวลำภูก็ส่งมาดูแลตลอดครับ ทุกช่วงเช็ค ถึงระยะปั๊บส่งมาเลยครับ ดีครับ ดีดีดีผู้ใดสนใจก็เลือกซื้อเลือกใช้เลยครับ L5228 แรงครับตัวนี้จ่าฝูงพันธุ์ใหม่คันแรกในตำบลวังป่าปอมครับหนองบัวลำภู